สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะเป็นวิธีการที่แบบว่ารวดเร็วเร่งด่วนเลยค่ะไม่ต้องต้มไม่ต้องตากแดดไม่ต้องหมักนานค่ะแล้วก็ทอดน้ำมันไม่กระเด็นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ เราก็เริ่มหมักหมูก่อนค่ะน้ำตาลครึ่งช้อน น้ำปลา1ช้อน แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายดีค่ะ หมูที่เราทำเราจะตัดตรงหนังหมูออกหมดเลยนะคะเพราะว่าหมูเราไม่ได้ต้มนะคะถ้าหากว่าเราทอดแบบไม่ต้มหนังมันจะเหนียวๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาหนังหมูออกให้หมดนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปคลุกนะคะ โรยพริกไทย ตามชอบเลยค่ะหมูที่เราทำนะคะเราจะไม่ทำให้รสเค็มมากนะคะเพราะว่าเราจะทานกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะ นวดนวดขยำขยำจนเครื่องปรุงเข้าไปให้หมดเลยนะคะ หมูก็ดูดน้ำเครื่องปรุงจนหมดแล้วนะคะเราก็จะพักไว้ สัก10หรือ15นาทีนะคะ ระหว่างพักหมูเราก็ทำน้ำจิ้มก่อนเลยนะคะ น้ำตาลทรายช้อนหนึ่งค่ะ น้ำปลา3ช้อน มะนาว2ช้อน พริกป่นค่ะ ข้าวคั่ว1ช้อนคนให้น้ำตาลละลายนะคะ ใส่ต้นหอมกับหอมแดงตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนเลยนะคะ หลังจากเราพักหมู 10-15 นาทีแล้วนะคะเราก็จะคลุกแป้งทอดกรอบหรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะคะเพราะว่าเวลาทอดถ้าหากว่าเราคลุกแป้งเนี่ยน้ำมันมันจะกระเด็นน้อยลงนะคะคลุกแค่เคลือบผิวพอนะคะไม่คลุกเยอะมากค่ะ ประมาณสัก1ช้อนครึ่งพอค่ะ ระหว่างนี้ก็ตั้งน้ำมันรอเลยนะคะ คลุกทั่วแล้วก็ไปทอดเลยค่ะ น้ำมันร้อนดีแล้วนะคะ เราก็เบาไฟค่ะ ใช้ไฟกลางทอดนะคะ ก็เอาหมูลงเลยค่ะ ตอนนี้อย่าเพิ่งคนนะคะเดี๋ยวรอให้หมูเซ็ตตัวดีแล้วเราค่อยคนนะคะ นี่เราก็ทอดมาสักพักแล้วนะคะแล้วก็จะเขี่ย ให้มันกระจายออก เขี่ยให้แยกชิ้นนะคะ ใช้ไฟกลางค่อยๆทอดไปจนหมูสีเหลืองทองสวยนะคะ อย่าทอดให้มันเหลืองกรอบมากไปนะคะ ทอดมากไปแล้วหมูจะแข็งนะคะ ขนาดนี้ก็พอละค่ะ แต่ถ้าหากว่าอยากจะให้มันกรอบกว่านี้ก็ทอดต่ออีกนิดนึงนะคะ แต่อย่าทอด ให้มันหดมากไปนะคะ มันจะแข็ง เอาหมูออกหมดก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปของพวกเราคลิปต่อไปค่ะ และพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking ค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ